Group Captain Worachart Fongchon is the commander. The Royal Thai Air Force Security Forces Battalion, Wing Commander Kuchaya Wannaphum is the commander. Pilot Officer Wanchana Udomchai is the first commander. And Pilot Officer Jitti Pirapat is the second commander. And last, the Royal Thai Air Force Air Defense Battalion, the King's Guard. Wing Commander Yingsak Rungchai.
กองผสม แสดงความเคารพผู้บัญชาการทหารอากาศ ตรงหน้า ระวัง
จึงเป็นหน้าที่ของทุกคน ที่จะต้องช่วยกันสืบสาน งานพัฒนากองทัพอากาศของเราอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ การพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถ เพื่อเป็นปัจจัยในการพัฒนากองทัพอากาศ ให้ก้าวไปสู่วิสัยทัศน์ ในการเป็นกองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาคอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประเทศและประชาชน ในด้านการป้องกันประเทศ ทั้งนี้ ทหารอากาศทุกคน จะต้องมีความรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ มีความสมัครสมานสามัคคี ยึดมั่นในความ ในคุณธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคงให้กับกองทัพอากาศสืบไป ตลอดระยะเวลา สี่ ปี ที่ผมดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการทหารอากาศ ผมทราบดีว่า ข้าราชการลูกจ้าง กองทัพอากาศทุกคน มีน้ำใจไมตรีต่อผมเป็นอย่างดี ทุกคน ได้ให้การสนับสนุน และร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ อย่างเต็มความสามารถด้วยดีเสมอมา พี่น้องทหารอากาศทุกคน พลอากาศเอกประจินจันตอง ผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และมีประสบการณ์สูง ผมเชื่อมั่นว่า ท่านจะพัฒนากองทัพอากาศ ให้มีความเจริญก้าวหน้าและมั่นคง โดยมีพวกเราทุกคน ช่วยเป็นกำลังสำคัญ ในการปฏิบัติหน้าที่และสนับสนุน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีต่อไป
และพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่สนองพระเดชพระคุณ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์จอมทัพไทย และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะอย่างเต็มกำลังความสามารถ ให้สมกับที่รับความไว้วางใจจากท่านและผู้บังคับบัญชา ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศที่เคารพ จากการที่กระผมได้ร่วมงานกับท่านตลอดเวลาที่ผ่านมา ทำให้ผมได้ประจักษ์ถึงความเมตตา เอื้ออาทรห่วงใยต่อพี่น้องข้าราชการ ความเป็นนักปกครองที่มีความสามารถ เป็นผู้บังคับบัญชาที่ดำรงตนอย่างเรียบง่าย ยึดมั่นในคุณธรรม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อกองทัพอากาศของเรา ทำให้กระผมเกิดความซาบซึ้งและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง กระผมเชื่อว่าพี่น้องชาวกองทัพอากาศทุกท่านคงมีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับกระผม กระผมขอยืนยันในความเคารพศรัทธาเชื่อมั่นที่มีต่อท่าน จะจดจำรำลึกถึงคุณความความดีของท่าน และจะปฏิบัติหน้าที่ตามแนวทางและนโยบายต่างๆที่ท่านได้วางรากฐานและเริ่มต้นไว้ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจให้สำเร็จผลดังที่ท่านมุ่งหวัง และขอให้คำมั่นสัญญาว่ากระผมพร้อมที่จะนำพี่น้องชาวกองทัพอากาศ ร่วมแรงร่วมใจกันใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถพร้อมทั้งประสบการณ์ ปฏิบัติหน้าที่ที่แต่ละคนรับผิดชอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรม มีความรักสามัคคี ร่วมกันพัฒนากองทัพอากาศให้เจริญก้าวหน้า สอดคล้องกับสถานการณ์และเทคโนโลยีตลอดจนวิทยาการสมัยใหม่ เพื่อก้าวไปสู่การเป็นกองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาค ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศที่เคารพการพ้นจากหน้าที่ของท่านในวันนี้เป็นเพียงการจากไปตามวาระของการรับราชการเท่านั้น คุณงามความดีของท่านและครอบครัวยังคงอยู่ในความทรงจำของกระผม และพี่น้องชาวกองทัพอากาศทุกคนเสมอ แต่ขอยืนยันว่ากองทัพอากาศยังพร้อมทุกเมื่อที่จะให้การสนับสนุนดูแลท่านตลอดไป
Force Military Regiment. And the last, the Royal Thai Air Force Military Student Regiment consists of Security Forces Military Peace Guard and the Elephant Regiment of Peace Guard. Under Samar.
และถัดมานะครับจะเป็นกองผสมในวันนี้ครับมีนาวาอากาศเอกสมควรรักดีเป็นผู้บังคับกองผสมครับ
Second in the left hand column is a Combat Forces Unit Lieutenant Somkuan Rakdi is the commander.
ถัดจากกองผสมนะครับจะเป็นกลุ่มนักเรียนประกอบด้วยกองพันนักเรียนเรืออากาศรักษาพลและกองพันนักเรียนจ่าอากาศ มีนาวากาศเอกพัฒนัทไสติเทียเป็นผู้บังคับกองร้อยที่หนึ่งเรืออากาศตรีอัครเดชสังทองเป็นผู้บังคับกองร้อยที่สองครับ
On the right is Cadet Battery, Peace Guard, Squad, Wing Commander Third Officer Battery Commander, Flight Officer Veerasingh is the first company commander, and Pilot Officer Navarun Chatchai is the second commander.
ถัดจากนั้นนะครับผู้บังคับกองร้อยที่ยี่สิบเอ็ดครับ ถัดมาเป็นในส่วนของกองพันเอกกองพันเรือในพงศธรศรีแสงเป็นสัญลักษณ์มีนาวาอากาศโทสุริยะเป็นผู้บังคับกองเรืออากาศตรีสุภาศักดิ์บางบัวเป็นผู้บังคับกองร้อยที่หนึ่งเรืออากาศโทสรพระนันท์ครับเป็นผู้บังคับกองร้อยที่สอง
Marine Tactical Squadron Commander, Commander Sittiya Sisuro is the battery commander.